แม่จะให้ไปเรียนดนตรีไทยค่ะ เราไปสะดุดคำว่าคาราเต้ เราอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะ ซ้อมไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าโค้ชจะพอใจ ก็ไม่อยากได้เหรียญทองแดงแล้วค่ะ เป้าหมายสูงสุดของน้ำผึ้งก็คงเป็นโอลิมปิกอะค่ะ ถ้าเราได้เดินออกไปจากทีมชาติ หรือว่าอำลาทีมชาติแล้วก็อยากจะไปโดยที่ไม่เสียใจ เพราะเราได้ทำตรงตรงนี้ดีที่สุดแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้ง มนสิชา สกุลรัตนธารา นักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ เป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ ตอนอยู่ประถม แต่จริงๆแล้วแม่จะให้ไปเรียนดนตรีไทยค่ะ แต่น้ำผึ้งเองที่เอ่อเราได้ไปอ่านที่โรงเรียนว่ามันมีกีฬาอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปสะดุดคำว่าคาราเต้ ก็เลยไปไปเปลี่ยนคำว่าดนตรีไทย แล้วก็ไปเขียนเป็นคาราเต้ แล้วก็เข้าไปเรียนเองค่ะ แค่แค่รู้สึกว่าชอบคำว่าคาราเต้ เราอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะ เริ่มเล่นตอนปหนึ่งค่ะ ประมาณเกือบเกือบเจ็ดขวบอะค่ะ ประเภทท่ารำก็จะมี ท่าในในแต่ละรอบจะใช้แข่งขัน ห้ามใช้ท่าซ้ำกัน ซึ่งจะมีเป็นร้อยร้อยท่าเลยอะค่ะ แต่เราจะเน้นท่าที่เราชอบหรือว่าท่าที่ดูแล้วมันเหมาะกับเรามากที่สุด เราก็จะฝึกในท่านั้นประมาณ สี่ห้า ท่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องเทคนิคความแข็งแรงก็ต้องมาเสริมตรงนั้นด้วย เพราะว่าเขาจะดูทั้งเบสิกเทคนิคความแข็งแรงควบคู่กันไปค่ะ ตอนนั้นเป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ ก็ก็ไปเรียนไปฝึกแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอะค่ะ ก็เลยขอแม่มาแข่งมาลองแข่ง ซึ่งแข่งครั้งแรกก็ได้ สองเหรียญทองแดงค่ะ ได้ทั้งประเภทท่ารำแล้วก็ต่อสู้ ตั้งแต่วันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปได้ไกลกว่านี้ เพราะเรารู้สึกชอบแล้วก็รักในกีฬานี้ค่ะ จะมีเปิดคัดเยาวชนทีมชาติก่อนค่ะ ตอนอายุ สิบสี่ ค่ะ น้ำผึ้งก็แข่งกีฬา ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยค่ะ แล้วเหมือนกับ พี่ปุ้ยโค้ชอย่างเงี้ยเขาก็เห็นแววเราก็ให้เรามาคัดเยาวชนทีมชาติ ก็ติดเยาวชนทีมชาติตอนอายุ สิบสี่ แล้วก็เข้ามาซ้อมมาเก็บตัวกับ พี่ๆเขาด้วยค่ะ ก็มีเหรียญซีเกมอะค่ะ สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็เหรียญซีเกมทองแดงก็ สองพันสิบเก้า แล้วก็เหรียญทองแดงเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ ชื่นชอบแล้วก็ติดตามน้ำผึ้งอะไรเงี้ยแต่ก็ในในส่วนของเอ่อการชื่นชอบชื่นชมก็อยากให้แฟนๆกีฬาชาวไทยติดตามในผลงานชื่นชอบในผลงานของเราด้วยค่ะ คือจริงๆเริ่มแรกเลยนะคะจะอาจารย์เขา จะสอนในประเภทของ คือมันเป็นเบสิกอะค่ะเป็นท่าพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ในคาราเต้หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเล่นประเภทท่ารำหรือว่าประเภทต่อสู้แต่ส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่เด็กๆเขาจะเล่นสองอย่างควบคู่กันไปอะค่ะ แต่เมื่อเมื่อถึงในจุดจุดหนึ่งของการเข้ามาเป็นทีมชาติการที่จะมุ่งมั่นไปทางใดทางหนึ่งอะค่ะมันต้องเลือกค่ะ แล้วส่วนตัวน้ำผึ้งตอน เด็กๆน้ำผึ้งก็ชอบในประเภทท่ารำเพราะว่ารู้สึกว่า มันมีเสน่ห์ในแต่ละท่าคือมันจะมี point มีจุดที่ต้องโชว์ต้องแสดงออกมาเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ถ่ายทอดความรู้สึกให้คนดูได้รับรู้อะค่ะ ถ้าเก่งก็คง ก็คงจะยกให้สเปนนะคะเพราะว่าเขาเป็นแชมป์โลกแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอายุสี่สิบแต่ความแข็งแรงของเขายัง ยังมีมากกว่าเด็กวัยรุ่นหรือว่าในอายุของหนูเองอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าในเอเชียก็คงเป็นฮ่องกงอะค่ะ หนูว่าเป็นความตั้งใจแหละค่ะเพราะว่า ในประเภทต่อสู้แล้วก็ทั้งประเภทท่ารำ มีโค้ชที่ดีแล้วก็ อยู่กับนักกีฬาแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะโค้ชเขาจะรู้ว่านักกีฬาคนนี้ มีอะไรดี มีอะไรไม่ดีต้องแก้ตรงไหนนี่คือจุดแข็งที่ ก็อยู่ที่ตัวโค้ชแล้วก็นักกีฬาที่จะต้องมาคุยกันหาตรงกลางแล้วก็เพื่อที่จะออกไปสู้กับข้างนอกได้ค่ะ ถ้ารำบางครั้งถ้าวันไหนที่แก้เยอะหรือว่ามีจุดบกพร่องเยอะก็จะซ้อมต่อไปซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแก้จุดจุดนั้นได้ได้ดีจะไม่มีจะไม่มีการฟิกว่าเออ หมดเวลาแล้วนะกลับอะไรเงี้ยไม่มีค่ะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าโค้ชจะพอใจ ซีเกมค่ะเอเชียนเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียด้วยค่ะเป้าหมายในซีเกมก็หวังจะเข้าชิงเหรียญทองอะค่ะเพราะว่าในสองปีที่ผ่านมาก็ได้เหรียญทองแดงก็ไม่อยากได้เหรียญทองแดงแล้วค่ะ <laughs> ในปีนี้รู้สึกว่าตัวเอง มี มีความคิดที่โตขึ้นแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ที่เกินร้อยจากร้อยแล้วก็เกินร้อยไปอีกแล้วเราพยายามที่จะแก้จุดบกพร่องของเราให้ ให้ดีที่สุดอะค่ะเพราะไม่อยากกลับไปเจอกับอะไรที่เดิมๆอีกแล้วอะค่ะ เป้าหมายสูงสุดของของน้ำผึ้งก็คงเป็นโอลิมปิกอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้คาราเต้ก็เริ่มเข้าบรรจุในโอลิมปิกแล้ว นักกีฬาทุกคนก็อยากที่จะไปโอลิมปิกแล้วก็คว้าเหรียญมาให้ได้ แต่ณ ณวันนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปด้วยอายุหรืออะไรด้วย คงจะทำสิ่งสิ่งนี้ค่ะ ให้มันดีที่สุดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเราได้เดินออกไปจากทีมชาติ หรือว่าอำลาทีมชาติแล้วก็อยากจะ ไปโดยที่ไม่เสียใจ เพราะเราได้ทำตรงตรงนี้ดีที่สุดแล้วอะค่ะ